ค่ะกลับมาชมผลงานมะยงชิดรุ่นแรกของ Sayrung นะคะ ที่ Sayrung อัดคลิปให้ดูคลิปที่แล้วที่บอกว่าพวงนี้ค่ะ เขามีลูกเท่าหัวไม้ขีดไฟอยู่ประมาณ9 ลูกนะคะ ตอนนี้เรามาดูผลงานที่ Sayrung ห่อไว้กันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม Sayrung นับดูแล้วนะ เขาได้8ลูกนะ เห็นไหมคะ นับดูสิได้8ลูกนะ ใช่ นี่ดูสิ นะคะ นี่โอเคไหม อ่ะชมกันชัดๆเลย2 4 6 8พวงเนี้ยมี9ลูกนะคะร่วงไปชำรุดเสียหายไป1ลูกเหลือ8ลูก ตอนนี้ Sayrung ไม่ห่อแล้วนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์ที่ เขาโตแล้วเราปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาติไปก่อน แล้วพอเขาลูกใหญ่ กว่านี้พร้อมที่จะสุกเราค่อยมาห่อเขานะคะ เพราะว่าระยะนี้ถ้าเราไปห่อเขาไว้เนี่ยเขาอาจจะโตไม่เต็มที่นะคะ ซึ่งระยะเนี้ยแมลงไม่กินแล้วนะแมลงไม่กินนะคะ แมลงจะมากินเขาอีกทีในระยะที่เขาใกล้จะสุกอะค่ะ ระยะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาห่อเบื้องต้นเดี๋ยว Sayrung มาจะมาวันที่24 ธันวา Sayrung ก็จะมาห่อเขานะคะ เดี๋ยวจะต้องหาคือพวงนี้มันมี8ลูกเนาะ ต้องหาอุปกรณ์ที่ใหญ่ๆหน่อยมาห่อเขาอะค่ะ แล้วก็มาดูอันนี้ค่ะ นี่อันนี้มี2ลูกนะคะ ทั้งหมดตอนนี้ผลมะยงชิดรุ่นแรกเนี่ย Sayrung เห็นผลงาน10ลูก แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรอดปลอดภัยให้เราไปจนถึงใหญ่โตถึง10ลูกหรือเปล่านะ แต่นะตอนนี้ Sayrung จะต้องปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาติไปก่อนนะคะ เพราะว่าระยะนี้เนี่ยเป็นระยะที่แมลงไม่ทำอะไรเขาแล้วนะคะซึ่งอันนี้ก็คือว่าการ protection ของเราด้วยวัสดุทำรีไซเคิลของ Sayrung เนี่ยถือว่าได้ผลนะคะ ทั้งหมด14ลูกเนี่ยเหลืออยู่10ลูกหายไป4ลูกนะคะ ทั้งหมด14ลูกเนี่ยเหลือ10ลูกนะคะหายไป4ลูกนะคะ นี่คือผลผลิตมะยงชิดรุ่นแรกของสวนมะยงชิด บ้านสวนอิ่มบุญสวนมะยงชิดปลอดสารเคมีค่ะ ที่ตอนนี้เหรอคะที่ถ่ายให้ดูเหมือนลูกใหญ่นะ แต่ว่านะตอนนี้เขาอ่ะอันนี้ลูกใหญ่เท่า เล็บนิ้วก้อยเห็นไหม นี่ค่ะอันนี้ลูกใหญ่เท่าเล็บนิ้วก้อยนะ ส่วนอันนี้ลูกที่ใหญ่ที่สุดเท่ากับ เนี่ยค่ะเท่ากับนิ้วหัวแม่มือ นะคะเท่ากับนิ้วหัวแม่มือ เล็กกว่านิ้วหัวแม่มือ Sayrung นิดนึงลูกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ